Unbelievable! Laptop is big, but this grandmom is forgot it on the plane. Who <laughs> say, <laughs> Hi. Wow. This is. นวดที่หัวนะคะแล้วก็นวดหน้าทำเฟเชียลทรีทเมนต์นะคะนวดตัวแล้วก็สครับตัวด้วยแล้วก็ลงอ่าง an issue right now somebody's uh, i thought <laughs> meow is 50 years old but there is 80 years old with us here we lost we lost our 20 hours of time just because of the laptop of this little bitch. We have here. unbelievable laptop is big but this grandmom is forgot it on the plane this grandmom oh my god but anyway we have Safe arrived here in Marrakech, right? Yes. And how about tonight, home I'm so hungry. We have honest. to have like typical Arab food. For example, <laughs> for example, this. What are you looking for? <laughs> <laughs> oh my God! You want like to have some typical Arab food, right? Absolutely. Like, but I cannot eat with you, so we cannot share. <laughs> Guys, I'm really hungry. I'm so hungry right now. Maybe we need to come for... here because we have something. This is the Some food later. We thought that might... We thought what are that you feeling? That... We thought that we... There's no problem. Wow, no problem? There's no problem. There's a little problem, my friend. Really? A little bit. A little bit of problem? No. Zero? Absolutely no. Wow, absolutely no. Are you happy to be here in Marrakesh? ฟ o ร n มาร์สโอ let me see let yeah let me see let me see Ah, m ีไม่มี it's okay okay ไม่มีปัญหาหรอ r ส y e ่ h สวดนกาไทวช่อชอบมากๆาาไทยาาไาาฟิลิปปินส์เาเซาฟิลิปปินส์เซาาบราซิลว้าวยุเก่งมาก โน้ตบุ๊กหายอย่างไม่มีปัญหาอีกยอมใจแกรนมัมคนนี้จริงๆนะคะ ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็กลับมาทานข้าวกันที่โรงแรมนะคะทุกคนเพราะว่าอาหารที่โรงแรมเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศที่โรงแรมเราก็ดีด้วยนะคะเราก็เลยชอบที่จะมาที่นี่กันนะคะพนักงานก็ ดูแลเราที่ดีนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบรรยากาศในโรงแรมเนี่ยดีมากเลยนะคะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ใครมาที่นี่นะคะก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะมาเที่ยวที่นี่เหมือนกันเพราะที่เนี่ยสวยงามมากๆนะคะนี่ดูสิคะบรรยากาศดีมากค่ะแล้วก็สาวๆนะคะตอนนี้โฮเมอร์กับเดฟนะคะก็อ๋อนึงจากว่าทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะ <laughs> ทุกคนคือแบบมีโฟลเลอร์นะคะก็เลยต้องทำให้โฟลเลอร์เนี่ย รักเราให้มากที่สุดนะคะนั่นก็คือการทําคลิปนะคะตัดทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะคะหลายๆคลิปนะคะให้กับทุกๆคนได้เห็นกันนะคะหลังจากนี้นะคะเรากินข้าวกันเสร็จบ้อยแล้วนะคะเราก็จะไปทะเลทรายกันนะคะไปขี่อูดนะคะแต่งตัวเป็นทรดิชแนลนะคะแล้วเราก็จะไปทานอาหารท่ามกลางทะเลทรายนั่นเองค่ะตื่นเต้นมากเลยครั้งที่แล้วเราไปอียิปต์เราไม่ได้ไปทําอะไรแบบนี้นะแต่ครั้งนี้ ไปนะคะแล้วก็ได้ไปทำกับเพื่อนเพื่อนด้วยนะคะจะสนุกสนานแค่ไหน mm hmm. เดี๋ยวเราตามกันไปเลยค่ะ mm hmm. let's go girls Morocco Wow now sorry God, oh <my> God. Oh They easy for too, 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 too easy. Easy, yes, to put it out. Yes, it's beautiful. Oh my God. Yeah, I think so, yeah. And mm. They can make it bigger for you if you want. Wow, you like it then? Yes, I like it, of course. <coughs> Angie, maybe another more big. We have like this one also. Oh, let <laughs> this me? one. You like That's big. It. <laughs> <laughs> yes, it looks nice. I can it. shake it, please? Yeah, for sure. Wait. But I think the other one with Fatima's hand, it was looking good on you. Wow. How you think, my friend? I think this one also nice. But, oh, I, yeah. I, but okay. I like another, uh, the first one. Yeah, but the first one with Fatima's Show me. Mm, I this think this one... This one, I think it's more bitter. So, this one is for you. อินฟลูเอนเซอร์ทั้งสองนะคะเพื่อนสาวนะคะเมื่อวานนี้นะคะเรามีเหตุด่วนนิดนึงเ,เหตุดต่วนเหตุร้ายนเนาะก็คือเรื่องที่ว่าเดฟเนี่ยเขาลืมกระเป๋านะคะกระเป๋าคอมพิวเตอร์เขาไว้บนเครื่องนะคะทุกคนคะ่ะก็อยากจะบอกกับทุกคนนิดหนึ่งนะคะว่าเวลาเราลงจากเครื่องบินนะคะเราควรจะต้องตรวจสอบสัมภาระนะคะที่เราถือมาด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันลืมเนี่ยมันจะให้เราเสียเวลามากเลยโชคดีมากนะคะที่แมวกับ เพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้ออกจากสนามบินนะคะพอออกจากด่านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนาะจากอ่อ immigration นะคะเราก็แบบว่ารีบเช็เคกล้องว่าอุย้ยมันเกิดอะไรขึ้น <Hey. S 1> ไอเดฟก็รีบบอกเลยว่าแบบเออของเขาหายอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเราเป็นลูกเรือเนาะเราก็รีบแบบเออติดต่อรถแซนฟาร์อะไรอย่างเงี้ยคะ่ะก็เลยได้กระเป๋าคืนนะคะเมื่อวานนึงนะคะหลังจากรอที่สนามบินไปหนึ่งชั่วโมงนะคะโห้โหอยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบบตอ้อง แร่รึคื้ดีนะคะว่าข้าวของที่เราเอาขึ้นเครื่องบินด้วยเนี่ยเราต้องหยาดเปนมุนนะคะทุกคนเพราะว่าโฆษณาเนี่ยมันจะเสียเวลามากนี่โชคดีนะที่แบบว่าได้ขึ้นแค่กุดเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่น,นรายอื่นเนี่ยโอ้โหบางทีคือเป็นวันเป็นอาทิตย์ก็มีนะคะ <c oughs> อันนี้คือเตือนกันไว้ด้วยนะ ผู้ชายหรอคุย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 บายบายโอ้ยฉันจับผู้ชายหรอาให้หล่อนซื้อน้ำผลไม้เขาไม่ไดห้หล่อนซื้อผู้ชาย This yeah little, little you. Mine. Honestly because I get the number. Tell me. I think in the left hand side of mine. Yeah this one this one. Oh my god. o h so I f r e n h I go, there? Where do it, you yeah, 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 no. <laughs> go? It's easy. What is this? no? No. No. Oh, never. It's me. <laughs> แต่ละยอมจะฉันยอมใจพวกหล่อนจริงๆฉันยอมใจพวกหล่นจริงๆร้านนี้ของเดฟนะคะโอ้ย,ยอมใจมากเลยอะว้าว oh, wow. โอ้ oh my god มันจะไม่ทันเอาเพราะว่าเรามีนัดนะคะกับทัวร์ไกด์ของเรานะคะทำไงนี่นะคะ่ะเวลามาเที่ยวกับพวกนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดถึงบอกเลยคะ่ะว่าลามาดูคลิปแมวนะเที่ยวกับพวกนี้นะคะไม่มีอะไรเลยค่ะคือเป็นทริปส่งเพื่อนจิกผู้ชายนะคะแมวต้องรีบแมวต้องนําไม่งงั้นพวกนี้มันจะไม่วิ่งตาม in morocco there is 221 city in morocco mm. oh, it's inside again. so this one can, can already be yeah you can eat this one already right that's you can eat it but we give it only for people that they have diabetics oh my god oh my god it's <sorry>. very good <laughs> It's good. Welcome to Morocco. <laughs> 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 ทะเลทรายซาฮาราแล้วนะคะทุกคนคะ่ะเดี๋ยวแมวกับเพื่อนๆน,นะคะก็จะทานข้าวเย็นที่นี่นะคะเป็นดินเนอร์ที่อยู่ในคอร์สที่เราซื้อมานะคะคือทริปนี้นะคะทำอยู่ด้วยกันทั้งหมด4อย่างนะคะก็คือมาเที่ยวทะเลทรายซาฮารามาดูมาดูผ้าทีาต่ตกดินนะคะแล้วก็มาขี่อูดนะคะแล้วก็ใครอยากจะขับเจ้ารถ ไ่าลางอะไรเงี้ยก็ขับได้นะคะแต่ว่าแมวไม่ถนัดนะคะแล้วก็ที่สุดท้ายนะคะก็คือที่นี่ค่ะทานดินเนอร์แบบคนลอข้อนะคะแคมป์กลางทะเลทรายแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นอาหารทรดิชิเนลด้วยเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะคะ Blush? wow This is chicken. This one is I think mix of vegetable and also again chicken for dev right? Yes, I think so. Wow. Why he he is small chicken here. Eh? No, because here... Do you know that I wanna diet. On... No, this is for chair, I think. Yeah, yeah, for chair, so we can eat together. Let's eat now. Enjoy guys. การมาเทอราพีนะคะมานวดนะคะมา m าส s a นะคะหรือว่ามัมนันเองนะคะวันนี้นะคะแมวซื้อคอสเป็นนวดที่หัวนะคะแล้วก็นวดหน้าทำ f เช i ยล t r e a t มนต์นะคะนวดตัวแล้วก็สครับตัวด้วยแล้วก็ลงอ่างน้ำนมด้วยนะคะแล้วก็เข้าไปในตู้อบสูนภายด้วยนะคะเราทำหลายอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเรามาอารีวิวกันนะคะว่า จะดีเหมือนที่ทุกคนมองมากันไว้อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่แมวมาม,มอร์คันมสสาซาดแอนด์สปาเองนะคะตื่นเต้นมากค่ะ I, I will watch for you. Sorry. no Moroccan. <laughs> <laughs> I'm <'t> <laughs> แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่โมร็อกโกก่อนที่เราทั้งหมดเนี่ยจะเดินทางกลับสว mm ิตเซอร์แลนด์เพื่อไปไถานานะคะหรือว่าไปทํางานแล้วเองนะคะทุกคนขาที่นี่นะคะคือคนโลโคลช้จักรยานเยอะมาก แล้วก็จักรยานยนต์ด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะใช้เยอะแยะมากมายไก่กองไปหมดเลยนะคะแ,แล้วมีความสึกว่าบางาครั้งก็เหมือนแบบคล้คายๆแบบอยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วคนที่นี่เนเจอร์เขาก็จะพูดเสียงดังกันแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยอยากจะมาฟังนะคะฟีลล<า>ิ่ง <feeling S 2> ของเพื่อนนะคะว่าเดฟเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงเดฟฮะ สว e สดีกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสนสวัสดีค่ะไทย i ลน n d สวี่ยแด o ิลิวอราไทยชุนชอบมากๆสวไทยสาวไทยอผู้ชายหรอผู้ชายโอเคผู้ชายห่อไรย่าแชุนชอบมากๆชุนชอบมากๆไอฮา e about อาหารไทยอาหารไทยอ l s ซ you eat นิดหน่อยเผ็นิดน่อยหมเผ็ดมากๆอยู่ k รเผ็ดมากๆชุนชอบมากๆอร่อยอร่อยมากๆกุ h a ว่าย Please reach me f r o m back Thailand for which you house please I go November right w e c a u s e Thailand okay yes ลอยกระทงนะฮะ so let's push I go November I think so everybody waiting for you Right, a lot of fans for which time okay Alloy m a r k m a r k please wow the best yes of course เดี๋ยวลอยกระทงนะคะมันจะพาเขาไปเที่ยวนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วก็อยากจะรู้จังเลยว่าเพื่อนเนี่ยโอ้ดิสิสบิวตี้ฟูลนาะ Oh, he is coming later. Yes, he is coming later. Oh, oh. he told me that he wants massage. And then <laughs> massage, <laughs> organic organ oil. Yes, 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 come yes. To no, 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 no. no. He will come in. Later, later, yeah. point. And then, where did you go? No, because you don't have time now. Sorry. โอเมอร์นะเป็นไล่บอกคนพ่อค้าแถวนี้ว่าอยากแบบว่าบอกอยากนวดอะไรอย่างเงี้ยอยากนวดแบบผู้ชายนวดผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย so you s everybody know Homer yeah oh my god you know why you know yes I know I explain to everybody five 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 hey my friends can you tell me about your experience first time in Morocco Okay, uh, I think it's beautiful seat, Sway Magma. Sway Magma. You chop. Yeah, yeah, of course. Wow. It's fun, different. You need to open your eyes. Yes, yes. yes. Because it's different seats, different pairs, different culture, But yes, it's Sway. Sway is beautiful seat. Uh, I think you have everything here. Yes. For your fun time, for your good days, good vacation. I saw yes. And how about food? About food, yeah. mm, so, so. so so. For me, <laughs> I'm so sorry. Yes, yes. For me, okay. Yes, yes. yes but you. you have good food too. Yes, yes, yes. I have a good food You need food check too. where you want to to go. So, okay. yes. yes, yes. Of course, yeah, they, it's they okay. have the they have many kind of food but traditional is not like 100% for us. No? For me, for me. For you? Especially. Yes, Tell me you. about, about your experience. All my experience, yes of course wonderful, beautiful, sweet. I feel like a very local um, people. Especially here in Medina. In Medina area. Local people living here, right? Yes, that is something that if people want to see the city, if people want to see the another kind of world or some different traditional coming here is the best i think best, the best but um, but i would say if we talk about traditional if we talk about food if we talk about something new that we never see in which country before i think morocco is nice especially here in marrakech yes. but if we talk about cleanness i'm so sorry because i nothing bad but I prefer to go somewhere clean. Maybe for you it's okay, right? I understand. You understand me? Yeah. yeah I understand you, but I, I understand why it is not a lot clean. Why? Because of what? Yes. Because here is market. For fresh market, you understand? Okay. A lot of people, right? Yes. You need to have a lot. Yes, I enjoyed yesterday. Yes, I like it so much. Okay, where is your friend? Everybody asked for Homer. Oh my god. Homer is everywhere. Oh, Homer is celebrity <laughs> city. Celebrity uh, yes. And how about you? You okay with the cleanness? You okay with the for oh, I me mean, it's okay. Uh, yes, maybe it's more better. Okay. Yeah. But uh, yes. For my trip this time I went to I Stockholm first, right? Stockholm, oh. Sweden, and then I went to po it's Portugal. It's different. Yes, Portugal, and then I also came in here. Yes, I would say it's a very different Yes, but yes. it's not mean bad. You know, yes. I I I mean it's oh, like look if now. you want to see the beautiful culture and traditional like this, Morocco is waiting for you guys. Yes. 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 Okay, let's go. <laughs> let's go you Wearing t shirt. 28 degrees in Morocco. With Sweeney and with a little bitch from Miss. back Turn, turn, Catriona. Catriona Gray. Catriona. Miss Brazil. Wow! Now, the turn, the original turn.